สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพวกผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยประเด็นในเนื้อหาของเกม โค้ดเกียร์การปฏิวัติของลูลุสกัน ซึ่งในคลิปเนี่ยจะเป็นการคุยประเด็นที่มีโผล่มาในเนื้อหาบทที่ 9 กันนะครับ ประเด็นในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ผมเชื่อว่าหลายคน น่าจะเกิดข้อสงสัยเหมือนกันว่าสรุปแล้วเนี่ย มีตัวตนอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริง ตัวละครนั้นก็คือเหมานั่นเองนะครับ โอเคมาก่อนอื่นเดี๋ยวต้องเท้าความนิดหนึ่งนะครับว่าทำไมทุกคนถึงคิดว่าเหมาไม่มีตัวตนตั้งแต่แรกๆนะครับ นั่นก็เพราะว่าในเนื้อหาบทที่ 8 ที่ผ่านมา หรือตอนที่ 8 ของเดือนที่แล้วเนี่ย คือตัวเกมได้มีการนำเสนอ มาแล้วว่า ไม่มีการพูดถึงเหมาเลยนะ ก็คือเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมเหมือนในอนิเมะแบบเป๊ะๆแต่ไม่มีซีนหรือฉากไหนเลย ที่เหมาปรากฏตัวออกมา หรือไม่มีการพูดถึงเหมาซะด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นซีนของเชอรี่ที่ไปไหว้หลุมศพที่เขานาริตะ ก็ไม่มีการปรากฏตัวของเหมา หรือว่าจะเป็นซีนที่ ตัวเชอรี่จะยิงปืนใส่ลูลุสที่รางรถไฟที่นาริตะ ก็ไม่มีซีนของเหมาโผล่มาแม้แต่อย่างใด แล้วก็ไม่มีการพูดถึงเหมาแม้แต่สักฉากเดียว ในเนื้อหาบทที่ 8 มันก็เลยทำให้ทุกคนคิดว่า เหมาเนี่ยคงไม่มีตัวตนอยู่จริงแล้วล่ะในจักรวาลเกมมือถือ หรือแม้แต่ข่าวตัวละครตู้กาชาก็ไม่มีการปรากฏตัวของตัวละครเหมาแม้แต่อย่างใด เอาจริงๆตรงเนี้ยทุกคนน่าจะเงิบตั้งแต่ตัวละครตู้กาชาแล้วเพราะว่าในบทที่ 8 เนี่ยมันจะเป็นตัวซูซาคุ แล้วก็วิเลต้าโนความจำเสื่อมหรือก็คือนางอิสะใช่ไหม แล้วก็จะเป็นมิเลในชุดดูตัว เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเกิดเนื้อหาในบทที่ 8 เนี่ยมันจะอยู่ในช่วง 13 14 15 ป่ะน่าจะประมาณนี้ ก็จะเป็นอย่างที่ผมเคยโพสต์ลงในกลุ่มแหละว่าตัวเหมาน่าจะเด่นแหละน่าจะเป็นหน้าตู้4ดาว แล้วก็อาจจะเป็น C2 ในชุดโกธิก ชุดนั้นแหละแต่ อย่างที่บอกไปอะว่า Official เขาประกาศเป็นตู้นี้แทนก็ไอซูซาคุนางอิสะแล้วก็มิเลนั่นแหละ ทีนี้ถามว่าทำไม ตัว เหมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวละครตู้กาชาเดี๋ยวผมจะ อธิบายในมุมมองของผู้เล่นนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทีมงานเขาคิดแบบเดียวกับผมไหมแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นความเห็นความเป็นไปได้เนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอเคมา ก่อนอื่นเลยเนี่ยในเกมอ่ะมันจะมีระบบหนึ่งที่เรียกว่ากลุ่มนักบินอยู่ ซึ่งกลุ่มนักบินเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่เจาะจงว่าไอตัวนักบินเนี่ยมันอยู่กลุ่มไหน อย่างเช่น ซีโร่อยู่ในกลุ่มภาคี ก็จะประมาณนี้ ทีนี้กลุ่มนักบินเนี่ยมันจะมีกลุ่มที่ ทุกคนรู้อยู่แหละ ก็จะมีกลุ่มภาคี กลุ่มกองทัพบริเตเนีย กลุ่มแนวหน้าปลดปล่อยญี่ปุ่น แล้วก็กลุ่มโรงเรียนแอชฟอร์ด อันนี้คือกลุ่มหลักๆเลยนะ แล้วมันจะมีกลุ่ม เพิ่มมาอีกก็คือมีกลุ่มสหพันธ์จีน กลุ่ม Geass Order กลุ่มหน่วยรบพิเศษ กลุ่มราชวงศ์บริเตเนีย อะไรแบบเนี้ย ซึ่งถามว่าถ้าเกิดเหมามาเป็นตัวละครกาชาเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ นั่นก็เพราะว่าตัวเหมามันไม่สามารถอยู่กลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งได้เลย ถามว่าเหมาเนี่ย มันชื่อเหมาใช่ไหม มันก็ต้องเป็นคนจีน มันก็ต้องอยู่สหพันธ์จีน แต่ตามเนื้อเรื่องทุกคนก็รู้ว่าเหมาอ่ะ ต่อให้มันเป็นคนจีนก็จริง แต่มันไม่ใช่คนของสหพันธ์จีนน่ะ มันไม่ได้อยู่ในกองทัพสหพันธ์จีนน่ะ เพราะงั้นตัวเหมาเนี่ย มันก็อยู่ไม่ได้ แต่ทีเนี้ย เหมามีพลังกีอัส เหมาอยู่ในกีอัสออเดอร์ได้ไหม คำตอบก็เหมือนเดิม เหมาก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าเหมาอ่ะไม่ได้เป็นคนที่เคร่งลัทธิอะไรขนาดนั้น ทีนี้เนี่ยตัวเหมาอ่ะ ถ้าเกิดในมุมมองคนดูที่เคยดูกันแล้วอ่ะ ทุกคนจะรู้ว่าตัวเหมาอ่ะ มันก็แค่เด็กที่คลั่งไคล้ตัว C2 มากๆ เพราะงั้นเนี่ยกลายเป็นว่าตัวเหมาอ่ะกลายเป็นตัวละครที่ไม่เหมาะกับเกมมือถืออย่าง Lost Story เลย เพราะไม่มีกลุ่มนักบินที่เข้าพวกได้นั่นเอง อันนี้คือในมุมมองของผู้เล่นนะ ทีนี้เรามาดูในเนื้อหาบทที่ 9 กัน แล้วทำไมบทที่ 9 ทุกคนถึงคิดว่า ตัวเหมาเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงในบทที่ 9 แทน นั่นก็เพราะว่าในระหว่างที่ ดีเซลไปสอบเป็นคนของกองทัพวิทิเนียอยู่นั้นเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์ตามอนิเมะเลย ก็คือเหมาเนี่ยมาชิงตัวนานาลี่ นั่นคือเหตุการณ์ที่ดำเนินไปพร้อมๆกันเลยนะ แล้วหลังจากที่ดีเซลไปสอบเสร็จแล้วอ่ะ คือเหตุการณ์ของเหมามันก็จบไปแล้วนะครับ แล้วมันจะมีฉากที่ ไอซูซาคุอ่ะมันต้องไปทำภารกิจ ไปทำภารกิจด่วนนะครับ แล้วไอ้ตัว ลูรุชเนี่ยมันก็ได้เผลอพูดว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์อย่างเหมาอีกนานาลี่จะไม่ปลอดภัยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าเอ้าสรุปแล้วเนี่ยเหมามีตัวตนเหรอวะ ก็คือมัน ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้ตัวลูรุชดันพูดถึงเหมาไง ทั้งที่ใน part ที่แล้วหมายถึงว่าในบทที่8เนี่ย ไม่มีการพูดถึงเลยนะ แล้วก็ไม่มีการโผล่มาสักฉากหนึ่ง แต่ว่าในบทที่9แค่มีการเอ่ยถึง แต่ไม่มีการโผล่ตัวละครมาให้เห็นเหมือนเดิม ซึ่งเหตุผลว่าทำไมไม่มีตัวละครโผล่มาเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกเรื่องตัวละครกาชานั่นแหละว่าตัวเหมามันไม่เข้าพวกกับกลุ่มนักบินกลุ่มไหนเลยนะฮะ ถ้าถามว่า ทำไมไม่ทำแบบตัวละคร NPC ล่ะ ก็คือเอาเหมาโผล่มา แล้วก็ จ้างนักพากย์มาพากย์เหมือนเดิม ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการนำเสนอเนื้อเรื่องมากกว่า เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้ดูอนิเมะจะรู้ว่าเหมาว่ามันกินเวลาไป3ตอนรวดเลยนะ แต่ แทนที่จะเอาเหมามานำเสนอ3ตอนรวดเนี่ย สู้เอานำเสนอดีเซลไป2ตอนใหญ่ๆดีกว่า ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยอย่างหลังนะ เพราะว่าในการนำเสนอของดีเซลอ่ะมันกลายเป็นว่ามันน่าสนใจกว่าเหมาเยอะเลย เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม แต่ว่าเนื้อหาของดีเซลเนี่ย มันเป็นเนื้อหาที่สดใหม่ ไม่เคยเห็นในจักรวาลไหนมาก่อน มันก็เลยดูน่าติดตามกว่านั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะ ว่า ทำไมเหมา ตอนแรกไม่มีตัวตน แล้วจู่ๆมีตัวตนในภายหลังเนี่ย เพราะมันมีการเอ่ยถึงไง เอาจริงๆถ้าถามว่า ตัวเกมอ่ะมันจะไม่พูดถึงเหมาเลย ก็ได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อีกเนี่ย เพราะว่า อย่างที่บอกคือตัวเกม Lost Story เนี่ย มันพยายามจะอ้างอิงตามเนื้อหาของ แอนิเมชัน เพราะงั้นเนี่ยตัวเหมามันขาดไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าตัวเหมาเป็นคนที่ มันจะให้ปมมา2เรื่องเลย ก็คือเรื่องที่ผมเคยพูด ในคลิปของเหมานั่นแหละ ว่า มันก็จะเป็นการต่อยอดในเนื้อหาบทที่9อีกทีว่า เนี่ย เราสามารถเอาเรื่องนายกคุรุรุกิเนี่ยไป แบล็กเมย์ตัวซูซาคุได้ อันนี้คือในเนื้อหา หลักๆเลยนะ เพราะมันจำเป็นต้องมี ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวลูรุชเนี่ย ไม่รู้เรื่องของนายกคุรุรุกิ ก็ไม่สามารถเอาไปกดดันซูซาคุได้ อันนี้ก็น่าเข้าใจ อันนี้ผมก็เพิ่งเข้าใจในตอนที่ผมแปลนี้ว่า มันจำเป็นต้องมีนี่หว่า ถ้าไม่มีเนี่ยมันไม่ทำไม่ได้ไง ทีนี้เนี่ย ผมก็จะมาสรุปให้ฟังแล้วกัน เอาง่ายๆ สรุปคือเหมา มีตัวตนในบทที่9 แต่ไม่มีตัวตนโผล่มาในบทที่8 ไม่งงเนาะ สรุปคือมีนั่นแหละ แต่ว่าตัวเกมอ่ะมันนำเสนอแบบ จู่ๆเปลี่ยนกระทันหันเนี่ย <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ ทั้งที่ในบทที่8เราก็คิดว่า เฮ้ย เหมามันไม่มีตัวตนเหรอวะ หรือว่าเหมามันเกิดอะไรขึ้นกับมันหรือเปล่าวะ สุดท้ายคือเหมามันมีตัวตน แล้วก็ รู้ชะตากรรมดีกันอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับเรื่อง เหมาแล้วกัน จบเพียงเท่านี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย